สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับส้ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะจ๊ะ เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ ส้มทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูกันทุกๆวันเลยนะคะนะ วันนี้ส้มจะมาแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Toyota Yaris นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะจ๊ะ รุ่นนี้เป็น TRD Sportivo แล้วนะจ๊ะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแล้วนะคะนะ สวยๆแบบนี้นะคะ จัดโปรเฉพาะเดือนนี้นะคะ ฟังกันดีๆนะจ๊ะพี่จ๋า ปกติอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ราคาปรับลดลงมานะจ๊ะ เหลือ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟังกันดีๆนะจ๊ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ เฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ ลองโทรเข้ามาปรึกษากับส้มได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ ส้มอยู่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ อยากได้รถไว้ใช้งานจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะนะ เราจองกันผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ย ล็อกรถไว้ก่อนเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Toyota Yaris คันนี้ได้แล้วนะจ๊ะ ดูเลยนะ สวยมากๆนะคะ คันนี้นะไม่มีตำหนิเลยนะจ๊ะ ส้มรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนนะคะนะ หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ใครที่อยากได้รีวิวเพิ่มเติมจุดไหนเนี่ยลองโทรเข้ามาหาส้มได้นะคะ ยินดีจะให้รีวิว เฉพาะส่วนก็ได้นะคะ อยากดูด้านนอกด้านในเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ อยู่ถนนอยุธยาสุพรรณบุรีกมที่ สามสิบห้า นะจ๊ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะคะนะ ตัวนี้เป็น เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังนะจ๊ะ สวยงามมากๆนะคะนะ คันนี้ดีไซน์มาทรงสปอร์ตนะคะ คุณภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะจ๊ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่า วี แปดแปด ของเราเนี่ยรับประกันคุณภาพอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่เป็นรถที่สวมซาก แล้วก็ไม่เป็นรถที่ชนหนักมาแน่นอนนะคะนะ ดูเลยนะ ใหม่ทุกจุดนะคะนะ คันนี้ เหมาะกับการใช้งานหลากหลายประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะขับไปทำงานหรือว่าไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ ย้ำกันอีกทีนึงนะจ๊ะ อยากได้ล็อกรถเนี่ยโทรเข้ามาหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีจ้า